พระมีศีลกี่ข้อพระมีศีลกี่ข้อ สองร้อยยี่สิบเจ็ดตอบกันฉะฉานเหมือนกันเลยเรียนมากระทรวงเดียวกัน นะแต่ก่อนอาตมาก็ตอบอย่างนี้ แต่พระมีศีลมากกว่า สองพันสี่ร้อย ข้อ นะ เข้าใจผิดหมดเลยข้อมูลเราผิดหมดเลยเห็นนะ อ่าเนี่ยแหละ จึงเป็นเหตุให้ต้องมาพูดวันนี้ว่าพุทธวจนะคืออะไร คำพระตถาคต แล้วที่ว่าที่แน่ๆว่ารู้ว่าเรารู้ศาสนาพุทธเนี่ย ศูนย์ไม่ได้รู้เลย แล้วเราออกไปเผยแผ่ต่อเนี่ยออกไปบอกต่อบอกต่อก็ข้อมูลผิดหมดเลย เนี่ยปัญหานี้ เราต้องช่วยกันรู้ไหม ศาสนาพุทธกำลังหายไป นะ เพราะพระเนี่ย กระทำ ซึ่งมิจฉาอาชีวะเยอะมาก เพราะเห็นแก่เอกลาภปัจจัยทรัพย์สินเงินทอง ซึ่งพระตถาคตบอกว่า ลาภสักการะและเสียงเยินยอเป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคาย ต่อการบรรลุพระนิพพานอันเป็นธรรมเกษมจากโยคะไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า แย่ที่สุดเลยลาภสักการะเสียงเยินยอนี่ นั้นพระศาสดาจึงบอกว่าอย่าไปฟังคำสาวกหรือคำที่แต่งขึ้นใหม่ จะเปรียบเหมือนกลองศึกของกษัตริย์ทศาลหะชื่ออานากานั้นมีอยู่ กลองอานากานี้เมื่อตีไป ในที่สุดก็แตก กษัตริย์ทศาลหะก็หาเนื้อไม้อื่นทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปในรอยแตกของกลองนั้น เมื่อทำอย่างนี้ทุกคราวไปในที่สุดเนื้อไม้เดิมของตัวกลองก็หมดสิ้นไป เหลืออยู่แต่เพียงเนื้อไม้ที่ทำเสริมเข้าใหม่เท่านั้น ฉันใดก็ฉันนั้นความอันตรธานของสุตตันตะเหล่านั้นที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระ ว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาจักมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ คำพุทธเจ้าจะค่อยๆหายไปจากโลก นะ ต่อไปเราก็ไม่มีศาสนาหมดศาสนาศาสนาปลอมๆมีแต่ของปลอม มีแต่รดน้ำมนต์นะมีสายสิญจน์นะ อ่า ปลัดขิกนะมีอะไรต่ออะไรห้อยเอวนะ มั่วไปหมดเลย เดี๋ยวนี้พระก็พกพระด้วยนะพระก็ห้อยพระพระก็หาสรณะไม่ได้ไม่รู้จะพึ่งอะไร ไปพึ่งรูปปั้นรูปหล่อแล้ว นะ เพราะฉะนั้นกรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาลเข้าใจผิดกันอีกแล้ว เคยเห็นเขาแก้กรรมกันไหม เขาแก้กันยังไงนอนในโลงเห็นไหม อ่ากำลังฮิตเลยใช่ไหม ไปนอนในโลงเอาผ้าขาวคลุมบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายนะพรมน้ำมนต์อาบน้ำมนต์อินเดียก็เดินลงแม่น้ำเลยเปียกทั้งตัว บ้างก็บูชาไฟอินเดีย อินเดียเขาบูชาน้ำไอ้ของเราก็ไม่ต่างกันนะ น้ำศักดิ์สิทธิ์ เอามาลด มีน้ำศักดิ์สิทธิ์เรามาลดตัวแล้วมันจะดีขึ้น พุทธเจ้าบอกเดรัจฉานวิชา ไม่ใช่ความเป็นมงคลแต่พระเราเข้าใจผิด นะ ดังนั้นบัญญัติไว้ในสัมปันนศีลาศีลสามกลุ่มที่พระต้องรักษาเนี่ย สองพัน กว่าข้อเนี่ย แล้วเราบอกเหลือสองร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วหมดเลย หายไปเป็นพันๆข้อเลย นะ ศีลกลุ่มแรกเนี่ยห้ามดูหมอดูฤกษ์ดูยามปลุกเสกเลขยันต์ทำน้ำมนต์เนี่ยห้ามหมดเลยแต่พระทำหมดเลยเห็นไหม อืม และทหารนี่ฮิตมากเลย เวลาจะออกรบทัพจับศึกโอ้ต้องมีน้ำมนต์ต้องมีอะไรต่ออะไร นะ